อันนี้เป็นฟรีดปี สองพันสิบสอง นะครับ มีปัญหาเรื่องเสียงลมนะครับ ก่อนหน้านี้เคยติดยางเสริมมา ยางเสริมยางเสริมอยู่ไหนวะ
เอาไปทิ้งแล้ว
เอาทิ้งแล้วอ้าวอันนี้ลอกออกแล้ว ทีนี้เนี่ยปัญหาคือ มายางเดิมมันยุบนะครับเนี่ยครับยุบจนติดกระดูกงูเลยเนี่ย ยางเดิมมันยุบเนี่ยครับ ยุบแบนหมดแล้วเนี่ย ยุบแบนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงปิดดู นะเสียงปิดกระแทกเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย ทดสอบกระดาษ เอ สี่ ดูนะครับ ลื่นปื๊ดเลยเนี่ย คือปัญหารุ่นนี้เนี่ยลมมันจะเข้าด้านหน้านะครับ เพราะว่ากระจกมันเป็นกระจกบานใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันลื่นเนี่ย ลมมันจะเข้าได้นะครับอยู่ด้านหลังนะฮะ เนี่ยลื่นปื๊ด คือเนี่ยจับจีบดึงอย่างนี้เลยนะครับ มันหลวมนะครับต้องเปลี่ยนให้ใหม่ วิธีการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ทั้งบานหน้าแล้วก็บานหลังนะครับ เวลาเปลี่ยนนะครับ ให้เราดึงง้างกระดูกง้างตรงปีกของกระดูกงูนะครับง้างออกเนี่ยครับมันแบนจะติดกระดูกงูเลยเนี่ยฮะดูสิครับ ง้างออก นี่ดึงออกได้เลยเนี่ยครับ ดึงออกมาเป็นวงได้เลยแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย แบบนี้เลย นี่ครับ เนี่ยดูครับเนี่ย มันแบน นี่คือนวมนะครับปกตินวมควรอูมโตขึ้นมา อย่างนี้นะครับแต่นี่คือแบนหมดแล้วเสื่อมสภาพหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นนวมตัวนี้นะครับเป็นนวมไซส์อัปเกรดนะครับตัวนี้จะโตขึ้นกว่าเดิมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนใส่นะครับให้แต่งปลายให้เสมอก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ เวลาใส่ให้เริ่มจากบริเวณชุดบานพับตรงนี้นะครับ เริ่มใส่บานพับตรงนี้ก็ใส่กดเข้าไปเลยจะใส่บนลงล่างล่างขึ้นบนก็ได้นะครับ ใช้มือกดเข้าไปทีละช่วงนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนยางนะฮะค้อนยางเคาะ เคาะเข้าไป แล้วก็ค่อยๆใช้มือกดไล่ตามไป กดไล่ตามทีละช่วงทีละช่วงนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนยางเคาะ เนี่ยมันจะเข้าไปเรียบเนียนสวยนะครับ ถึงจุดนี้ก็ค่อยๆดันเข้าไป นะครับ กระดูกงูเป็นกระดูกงูลิ้นล็อกนะครับ ใส่เข้าไปแล้วมันจะล็อกเลย หน้าเหมือนกันนะครับค่อยๆกดเข้าไป กดสักทีช่วงครับ ถ้าเป็นบริเวณช่วงโค้งก็กดเข้าไปแล้วก็เคาะนะฮะ ให้มันลงให้มันสุดฝา ทีนี้พอถึงรอยต่อเดิม ถ้าเราเคาะสุดแล้วนะครับ ให้เราเผื่อระยะไว้ประมาณสักหนึ่งเซน นะครับ อ่าแล้วเผื่อระยะไว้หนึ่งเซนแล้วก็ดึงออกมา อ่าที่เรากะไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตัด ตัดนวมก่อนนะครับแล้วก็ตัดกระดูกงู แล้วก็ตัด อืม นี่คือแต่งปลายให้เสมอก่อนนะครับ แต่เราก็ค่อยๆกด กดใส่เข้าไป ถ้าเกิดจะให้ง่ายนะครับให้เราง้างตรงนี้ออกก่อนด้านล่างออกก่อนนะครับ แล้วเราค่อยดันด้านล่างช่วย เดี๋ยวจะเอาด้านบนให้ลงก่อนนะครับเพราะตรงนี้เป็นช่วงโค้งเยอะ อ่าใส่ด้านบนก่อน นี่ เราก็ไล่เคาะให้เรียบนะฮะ ให้เรียบให้แน่นนะฮะ อ่า เดี๋ยวจะลงมาประมาณนี้เนี่ยที่เราเผื่อไว้นะครับ มันจะเกยกันอยู่นะครับให้เราล่นล่น ล่นถอยหลังนะครับให้เรา ย่อลงแล้วค่อยเสียบดันขึ้นไป ดันปลายให้มันสุดก่อนนะครับเนี่ย ปลายมันดันสุดกันมันจะเกิดมันจะเนียบเรียนเนียนอย่างนี้เลย นะฮะแล้วเราก็เก็บตรงนี้เสียบเข้าไป นะครับ เนี่ยมันจะดันเนียนสวยนะครับแล้วก็กดด้านล่าง นะฮะแล้วก็เคาะ เคาะให้แนบเลยนะครับ ตรงนี้ก็กดลง เนี่ยพี่ดันสวยเรียบเนียนเลย เสร็จแล้วนะครับใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาด เช็ดขึ้นเช็ดลงนะครับเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยครับ อ่ะอันนี้ดูนวม นะครับ นวมที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยครับ นวมใหญ่นะครับเนี่ย นวมใหญ่อุ้มโตสวยนะครับนะครับ เข้าโค้งสวยนะครับไม่พับงอนะฮะเนี่ย นี่ครับใช้งานได้นาน ห้าถึงสิบ ปีครับอันนี้เปลี่ยนแล้วหนึ่งแน่นอนทดสอบการปิดดูนะครับฟังเสียงปิดนะครับ นะ เสียงปิดดังบุ๊บเลยนะครับ เนี่ยบุ๊บเลย วิธีการเช็คสภาพนวมนะครับให้ง้างกระเดื่องออกนะครับง้างอย่างนี้ ก็ลองปิดดูเนี่ยครับยางที่มันผลักเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะดันอย่างนี้ ต้องกดนะครับถึงจะรู้ อ่าทดสอบ เอ ซี ดู เนี่ย เมื่อกี้ดึงลื่นปื๊ดเลยนะครับนี่ดึงไม่ออก เนี่ยดึงไม่ออกเลย ด้านข้างนะครับ เนี่ย เดี๋ยวรบกวนพี่เจ้าของรถลองมาทดสอบดูหน่อยครับ เดี๋ยวลองปิดดูด้านหน้า พี่ลองดึงดูครับ ดึงทดสอบรีวิวให้หน่อยครับ แน่นหนึบดีไหม
อ๋อ
อ่ะหนึบเลยพี่เนาะอ่ะทดสอบการปิดดูพี่
แน่นค่ะแน่น <chuckles>
ลองปิดดูพี่ ลองปิดดูครับหนึบไหม อ่ะ หนึบแน่นเลยพี่เนาะ
ค่ะ
โอเคครับผม ก็พี่ๆท่านใดมีปัญหานะครับ อยากปรึกษาโทรสอบถามผมก่อนก็ได้ หรือว่าแชทมาคุยกันก็ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ